บ้านj อย ศิริลักษณ์ หมั้นเงียบ สิบ ปี ยังไร้วิวาห์ จอย ศิริลักษณ์ ผ่องโชค นักแสดงสาวมากฝีมือ เคยมีผลงานละครสร้างชื่อเสียง ได้แก่รักเดียวของเจนจิรา สาวน้อยคาเฟ่ ราชินีหมอลำ เสน่ห์นางงิ้ว ตลาดอารมณ์เป็นต้น เธอหายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิง ไม่มีผลงานออกมาให้เห็น พอไปมุ่งมั่นกับการเรียนจนล่าสุด ทำอย่างที่ตั้งใจได้สำเร็จในการเรียนจบปริญญาเอกเป็นด็อกเตอร์ ได้โพสต์บนอินสตาแกรมของเธอว่าเรียนจบแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ส่งกำลังใจให้จอยมาโดยตลอด โดยเธอจบการศึกษาปริญญาเอกในสาขาอาชญาวิทยา การบริหารงานยุติธรรมและสังคม คณะสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล ก่อนหน้านี้เธอเรียนปริญญาตรีในสาขาศิลปะการแสดงและกำกับการแสดง มสว ประสานมิตร และปริญญาโทในสาขาอาชญาวิทยา และการบริหารงานยุติธรรม คณะสังคมสงเคราะห์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ซึ่งที่เธอเรียนคือการบริหารงานยุติธรรม สร้างระบบที่เอื้ออำนวยความยุติธรรมต่อประชาชน ทั้งนี้สาวจอยมีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้จึงศึกษา ต่อปอเอก ต่อในสาขาเดียวกับปอโท จนล่าสุดก็สามารถเรียนจบ หลังจากที่เธอมุ่งมั่นเรียนและไม่ค่อยได้รับงาน ตอนนี้แฟนๆ สามารถเรียกเธอว่า ดอกเตอร์จอยได้แล้วค่ะ ทางทีมงานของเราต้องขอแสดงความยินดีกับความมุ่งมั่นและพยายามจนสำเร็จค่ะ